สวัสดีครับ Hobby Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำตัว Custom Firmware นะครับของเครื่อง Powkiddy นะครับ จากคลิปก่อนที่ได้ทำไว้นะครับ อันนั้นเป็น Original Firmware นะครับ คือตัวนี้นะครับ NX Hope นะครับ หลังจากได้ลองหาวิธีลงเกม เพิ่มเติมนะครับ ก็จะไปเจอ ตัว Custom Firmware นะครับของเครื่องตัวนี้ ก็เลยเอามาลองทำดูนะครับ แล้วก็มา ทำให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับที่เปิดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น Original Firmware ของเขานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือนกับคลิปก่อนที่ทำไว้ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยน SD card ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาตัว SD card อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผม ทำ Custom Firmware ไว้นะครับ เอามาลองเสียบดูนะครับ ตัวนี้เป็น SD card 16 จิกนะครับ ที่ติดมากับเครื่องนะครับ ส่วนตัวที่ผมทำก็จะเป็น SD card 32 จิกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปที่เครื่องนะครับ แล้วลองเปิดให้ดูหน้าตาของตัว Custom Firmware ของเขานะครับ ข้างครับ กลับ นี่ครับ Custom Firmware นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่า Mio หรือเปล่านะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับธีมของเขานะครับ เท่าที่ดูก็ จะรองรับคอนโซลเก่าๆได้พอๆกันนะครับ แต่ว่า Custom Firmware จะไม่มี ROM ต่างๆมาให้นะครับ จะเป็น เหมือน Custom Firmware ดิบๆเลยนะครับ เราต้องไปหา ROM เกมต่างๆ ของเครื่องต่างๆ มาใส่เอาเองนะครับ โอเค เดี๋ยวจะ ไปลองเริ่มทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เราเอาตัว SD card นะครับเสียบเข้าไปที่เครื่อง โน้ตบุ๊กเครื่องคอมของเรานะครับแล้วก็ทำการ format ตัว SD card นะครับ ด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า SD Formatter นะครับ แล้วก็กำหนดให้เป็น FAT32 นะครับ ก็เลือกไปให้ถูกนะครับแล้วก็ ตอบตกลง ใช้เวลาไม่นานนะครับขั้นตอนนี้ใช้เวลาแป๊บเดียว นะครับเรียบร้อยครับ แล้วก็ ทำการ format เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับจะเป็นการเขียนข้อมูลนะครับ write ตัว image ของ Custom Firmware ลงที่ตัว SD card นะครับ ก็ให้ไปที่ Custom Firmware ที่เราได้ดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็ทำการ สั่งเขียนลงไปที่ SD card นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ตัด บางช่วงออกเพื่อให้มันกระชับขึ้นนะครับ ก็รูปแบบหรือว่า format ของตัว Custom Firmware เขาจะใช้ระบบของ Linux นะครับ ในการเขียนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น บาง partition ของตัว Custom Firmware Windows จะมองไม่เห็นนะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ ก็อยู่ที่ความเร็วของเครื่อง คอมแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดต่อนะครับ อย่างที่แจ้งไว้ ให้มันไปอยู่ตอนท้ายๆของการเขียนข้อมูลเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเขียนข้อมูลลง SD card นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการทำในขั้นตอนต่อไปนะครับโอเค ขั้นตอนต่อไปคือการขยายพื้นที่ใน SD card นะครับ อย่างที่แจ้งไว้นะครับ เขาจะทำรูปแบบของตัว Linux นะครับ เพราะฉะนั้นจะถูกแบ่ง partition ประมาณ 4 partition ตามรูปแบบของ Linux นะครับ เราก็ต้องมาทำการขยายพื้นที่นะครับ ที่เขาได้จัดสรรไว้ มันจะมีช่วง partition หลังไม่ถูกใช้งานนะครับ เราก็จะต้องขยายพื้นที่ใช้งานให้เต็มความจุของตัวการ์ดของเรานะครับ ก็ให้เลือกที่ main นะครับ จะมีชื่ออยู่นะครับ main นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ trade นะครับ เมื่อเลือกเสร็จนะครับ จะมีแถบให้เราสไลด์นะครับ ก็สไลด์ไปที่ขวาสุดเลยนะครับ คือใช้เต็มพื้นที่นะครับ แล้วก็ตอบตกลงไปนะครับ แล้วก็เลือกที่ Apply นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ ผมก็ใช้วิธีการตัดช่วงที่เป็นช่วงรอคอยออกไปนะครับ จะได้จบไวๆนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยครับ การขยายพื้นที่ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ตอบตกลงไปนะครับ ตามสเต็ปของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ปิดโปรแกรมไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ Copy เกมต่างๆของคอนโซลต่างๆนะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ของตัว Emulator ที่อยู่ในการ์ดนะครับ สังเกตในการ์ดนะครับ ก็จะเจอโฟลเดอร์ที่เขียนว่า ROM นะครับ เราก็เข้าไปดูข้างใน ROM ก็จะมีตัวแบ่งโฟลเดอร์ไว้นะครับ เป็นของคอนโซลต่างๆนะครับ เป็น Super Famicom เครื่อง Famicom Mega Drive PC Engine นะครับ PlayStation แล้วก็ Neo Geo Wonder Swan อะไรพวกนี้ครับเยอะแยะ เราก็ไปเอา ROM ที่เราได้เตรียมไว้ที่เราหากันไว้นะครับ ดาวน์โหลดไว้อะไรไว้ก็ตาม ทำการ Copy เอามาใส่ตามโฟลเดอร์ของแต่ละเกมนะครับ เช่น เรามีของ Super Famicom เก็บไว้ใน เครื่องคอมเรา แล้วก็ Copy เฉพาะ ROM มาวางไว้ที่ตัว โฟลเดอร์ในตัวการ์ดนะครับ เอาให้ตรงรุ่นตรงรุ่นตรงคอนโซลนะครับ ก็ จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับจำนวนเกมที่เราจะ วางลงไปนะครับ ว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ ของผมก็เอาพอประมาณนะครับ เพื่อจะมา test ให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค อันนี้ของเครื่องตัวหนึ่งคอนโซลตัวหนึ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เอาอีกอัน 2 อันนะครับ ส่วนของPlayStation นะครับ เราจะเอาตรงๆทื่อๆมาไม่ได้นะครับ เราต้องไปหาโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ทำการ convert ไฟล์ image ของเขานะครับ ให้เป็นนามสกุล PBP นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ PBP แล้วก็ ค่อยยัดใส่ลงไปในการ์ดถึงจะใช้ได้นะครับ Copy แล้วก็ไปวางตรงๆเลยนะครับ ของใครมี ROM ของเครื่องอื่นก็ใส่ไปตาม ความต้องการได้เลยนะครับ ของผมจะเน้นแต่เครื่องที่ เคยเล่นนะครับ แล้วก็พอจะมี ROM อยู่ในเครื่องถึงยัดใส่ลงไปนะครับ จริงๆเราใช้วิธีการ Copy จากตัว การ์ดเดิมนะครับ การ์ดที่เป็น original มา 16 จิก ในนั้นก็จะมีเกมอยู่พอประมาณนะครับ Copy มา พักไว้ที่เครื่องคอมของเรานะครับ แล้วก็มาโยนใส่ที่นี่ ก็ได้นะครับ ก็เสียเวลานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมพยายามจะเอาไปหลายๆคอนโซลให้เห็นนะครับว่า มันทำงานได้จริงๆนะครับ หลายๆคอนโซล อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วครับ ก็จังหวะรอนะครับ จะพูดถึงเจ้าเครื่องตัวนี้หน่อย เครื่องตัวนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับ ประสิทธิภาพที่ได้รับจากเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ มี เกมเก่าๆให้เราได้เล่นเยอะเลยนะครับ เขามีรุ่นอื่นด้วยนะครับที่หน้าจอใหญ่กว่านี้นะครับ หน้าจอใหญ่กว่านี้ ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่โดยรวมผมถือว่าโอเคเลย เอาอีกอันสองอันก็พอแล้วนะครับ อันนี้จะขนาดเล็กหน่อย ปึ๊บเรียบร้อยครับ โอเค ก็ปิดไปนะครับ ปิด หน้าจอที่เราใช้เป็นทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดตัว SD card นะครับออก แล้วก็เอาไปเสียบที่เครื่อง Powkiddy นะครับ นี่นะครับ ตัว SD card ที่เมื่อกี้ ทำกันอยู่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในเครื่อง เปิดเครื่องนะครับ นี่ครับ Miyoo น่าจะอ่านแบบนี้นะครับ โอเคมาแล้วครับ เมื่อกี้เราก็ใส่เกมเข้าไปที่ Mega Drive แล้วนะครับ นี่ครับจำนวนเกมที่เรา Copy มาวางไว้นะครับ จะลองเข้าไปสักเกมหนึ่งนะครับ Golden Axe นะครับ อันนี้ของ Mega Drive นะครับ รันผ่าน Custom Firmware นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ นี่ครับไม่สะดุดไม่ ดีเลย์นะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ เก่าแล้วนะครับเรโทร โอเค เดี๋ยวจะไปลองที่คอนโซลตัวอื่นนะครับ จาก Mega Drive เราก็จะไปที่ Neo Geo นะครับ จะลอง Art of Fighting นะครับ นี่ครับโลโก้ Neo Geo ใครจะเชื่อครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับ10 กว่าปีก่อน เครื่องยังกะยักษ์กะมารนะครับมาวันนี้ปัจจุบัน เครื่องเท่าฝ่ามือนะครับเครื่องเล็กมาก สามารถรันได้มากกว่า1คอนโซล เอา ROM เอาเกมอะไรใส่ลงไปก็ได้ รู้สึกว่าตัวรุ่นอื่น จะรองรับคอนโซลได้เยอะกว่านี้ด้วยนะครับ รันของเกมของ Nintendo DS ได้ แล้วก็ยังมีเครื่องอื่นๆอีกนะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะมีของ Dreamcast ด้วยนะครับ รันเกม Dreamcast ได้ ถือว่าเจ๋งมาก จะลองที่ PlayStation นะครับ แล้วก็ลองสักเกมหนึ่ง เปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ Rockman นะครับ ลองคิดกันเล่นๆนะครับ เหมือนที่ผมบอกในคลิปก่อนนะครับ ถ้าเจ้าเครื่องนี้มันเกิดก่อนหน้านี้สัก 10 ปี โอ้โห ผมว่าค่ายเกมดังๆ ที่ทำทั้งซอฟต์แวร์ทั้งฮาร์ดแวร์มาขายนี่ ปวดหัวแน่นอนครับ น่าจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องกันหนักหน่วงกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับ นี่ครับ อันนี้ ของ Play 1นะครับ เกมของ Play 1นะครับ ลื่นไหลนะครับ ไม่สะดุดเลย โอเคเลย เดี๋ยวไปที่คอนโซลอื่น ทดสอบดูนะครับ จะมี ROM เกมของเครื่องอื่นนะครับ เช่นพวกเกมบอยผมไม่ได้เอาลงนะครับ จะลงไว้เกมบอยแอดวานซ์นะครับ ออกมา test เฉยๆ เกมบอยนี่เยอะมากนะครับ อันนี้จะเป็น Dragon Ball Advance นะครับ อันนี้จะภาพสวยนะครับ แล้วก็แสดงผลเต็มจอนะครับ สนุกด้วยครับเกมนี้ผมลองเล่นดูแล้วใช้ได้ โอเค ก็จะออก จากคอนโซลนี้นะครับ แล้วก็จะไปอันสุดท้ายนะครับที่ Famicom นะครับ จะลองเลือกเกม สุ่มๆขึ้นมาสักเกมหนึ่งนะครับ เกมกอล์ฟนะครับ นี่ครับ จะเห็นนะครับว่าหน้าจอจะแสดงผลได้แคบลงนะครับ เพราะว่า เกม Family นะครับ เขาจะแสดงผลเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เพราะจอสมัยก่อนมันก็เป็นจอสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เกมสมัยนั้นก็เลยต้องเขียนออกมาใน แพลตฟอร์มที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำ Custom Firmware แล้วก็ทำ Image ลงตัว SD card เพื่อใส่นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ